สี่กอนี่เด้ใบมันสิใหญ่กว่าเขาเด้ เห็นบ่ใบใบมันสิใหญ่กว่าเขาตัวเอาต้นเอานั่นออกให้มันเฮ็ดดีๆนี่ล่ะแนวเฮาสิได้อะ นี่หนึ่ง สองมีอยู่สี่กอน่ะบ่ว่าไง ไผ่ข้าวหลามเฮาเอาไว้แต่เฮ็ดข้าวหลามพี่น้องนี่ล่ะยามเพิ่นใหญ่นะครับเด้ออีกจักหน่อยก็ได้เดิน อีกบ่กี่ปีนะครับเฮาเฮาจะได้ย่างแบบบ่ได้ตากแดดนะครับเด้อตรงนี้นะครับ แล้วก็สิมีเห็ดกินระหว่างทางพร้อมนะครับ ตรงนี้ ปีหน้าเฮาสิลงเชื้อเห็ดนะครับ เป็นเชื้อเห็ดพวกไอ้ ไอ้นั่นนะครับบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับที่มายามป้าพินนะครับเด้อพี่น้องนี่ตอนนี้ป้าพินเรากำลัง นะครับ แต่งสวนใหม่นะครับต้อนรับฤดูหนาวนะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาไปหาเบิ่งยายพินนะครับ แต่ป้าพินปากทางเขาอยู่ทางไหน อยู่ทางไหน อันนี้สวนเขาประตู ทางเขาหมู่บ้านตอนกลางเลยนะครับเด้อต้นนี้เพีย ห้อยเรากลอย่างบุนี่บางบางหมู่บ้านคือเห็นหกๆอยู่มื้อนี้คือแปลนเอิดเติดซ้ำหัวล้าน แต่บัดที่นี่ นี่ดิป้าพินทางเขา โฮมไผ่หยังป้าพินนี่ ไผ่อะไร โอ้ลมลื่นแท้มีจักขวดจักสองขวดไปนี่ บ่ทันมีเด้อ บอกลุงจงเฮ็ดที่นั่งไว้นี่แหมห่มดีดีพี่น้องเป็นไผ่หยังบุนี่ ไผ่หวาน โอ้คือเห็นห้อยหลายขวดแล้ววะ นี่ครับพี่น้อง มีหนอบ่ป้าพินนี่ นี่ครับไผ่ไผ่หวานมาท่านว่าจักหวานบ่หวาน วันนี้สวนป้าพินไปปลูกไผ่ต่อเลยครับช่วงยามแล้งนะครับ นี่ ให้เราทำสวนของเราให้มันแล้วกัน โอ้ พุ่นน่ะ ที่ปลูกหยังป้าพินนี่
ปลูกถั่วแล้วเด้
ปลูกถั่วแล้วปลูกถั่วภูมิเฮาอ่ะ มีไหนบ่ เอาไหนไหมพี่น้องเฮาเบิ่งดูไหนไหนไหนอยู่ไหน โอ้ไหนที่ว่าเป็นแพ็คที่ว่าให้อันแพ็คส่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ นั่นล่ะที่ว่าอันเหลือจากเก็บหน่วยขายแล้วเหลือในแห่งนั้นมีบ่ เจ้ นี่ ไผ่เรานะครับ โอ้ จักไรนี่ป้าพินนี่สวนเฮา เนื้อที่เราจักไร ไรหนึ่งดิอันนี้ประตูเขาหมู่บ้านนะพี่น้องเด้อเราได้ที่ติดถนนดำนะครับถามซื้อแล้วก็บ่ขายจักเที่ยครับว่าสิเฮ็ดอัน มองอัน ปลูกอันเฮ็ดช้ำต้นไม้นะครับพี่น้องเขาเอิ้นนั่นก็เฮ็ดเป็นไอ้หม่องขายต้นไม้นะพี่น้องเด้อ ต้นไม้จากสวนเฮาแล้วเฮาก็มาวางขายติดถนนดำจังซี่นะพี่น้องเด้อ เฮาสิเอาพวก สวนไอ้ไม้ต่างๆที่เฮาปลูกของเฮาแหละครับแล้วเฮาสิเฮ็ดกิ่งพันธุ์มาจังซี่นะครับ นี่แหละหม่องนี้แหละเหมาะกับหมู่เลยนะครับของของป้าพิน แต่ว่าอีกพุ่นละอีกจักหน่อยโดนเติมครับจังเฮาสิมีต้นพันธุ์ออกมา จำหน่ายจ่ายแจกหรือขายนะครับ หม่องนี้เหมาะที่สุดคือเฮ็ดต้นพันธุ์นะครับเด้อเฮ็ดเป็นไอ้สแลนแล้วก็มีต้นพันธุ์ใหม่ต่างๆ มาวางไว้จำหน่ายหรือว่าส่ง ส่งไอ้เกี่ยวกับโคลึงเคอรี่ไปนะครับพี่น้องได้ได้ปลูกหยังเนี่ย บักนาวมีหน่วยบ่ป้าพินนี่ ปลูกบักนาวพันธุ์หยังเนี่ยเจ้า บักพร้าวเฮาหรือบักพร้าวเพิ่นนี่ บักพร้าวเพิ่น บักพร้าวนาทั้งน้อยนะครับหลายคนอาจจะจำได้เด้อบักพร้าวน้ำหอมนานางน้อยนะครับนี่ดกหลายครับ
เต็มที่กินแล้ว
บ่หลักจะแซงเนี่ยป้าพินมีพอได้ให้หลักบ่นี่ บักพร้าวเฮานะ
คุณได้แซงนะ
วันนี้มันฟังเพิ่นเอาฟังเฮามันมันยืนมาทางฟังเฮาเป็นไหม ชายแดนนะครับ สวนป้าพินกับสวนนางน้อยนะครับชายแดน อันนี้ที่ปลูกหยังนี่
หอม
ปลูกอะไรมีหอมไป เอาคือเฮ็ดดีแท้
ซื้อมานะ
แต่อันไหนปลูกบักถั่วแน่แล้วนี่
นี่แล้วนี่ละ
แต่ เนี่ย
นี่ละมันบ่รู้
คือปลูกแต่บักถั่วปลูกอย่างอื่นบ่ได้เด้อ
บ่ บ่อยาก
ฮะบ่อยาก พอสองร้อยหลุมมาบักถั่ว คนที่ว่าเขามาลักบักถั่วบ่บักถั่วภูมิพันธุ์ขาวกรอบนะ
เขาฟังนะ นี่เขาฟังได้ว่า
บ่แม่นดอกต้องมีคนมาลักของเจ้าล่ะแอมอย่างดีกันคนบ่ได้เด้
เจ้าของก็ยาก
ที่บอกให้เด้อ นี่ครับสวนป้าพินนะครับอันนี้สิปลูกหอมมันบ่นี่
แม่น
เฮาเอาดินมาแต่ไสนี่ ดินอยู่นี่ล่ะติคือดินซื้อมา ดินซื้อมาแม่นบ่
ซื้อมาตัว
โอ้บักกูดนี่บักกูดป้าพินจะปลูกกูดจังไดเจ้าคือได้ใบมันหลายคักแท้
อ๋อเรียกว่าปลูกปีเดียวเลย
คืองามแท้ มีทางวิธีการบ่
นี่บ่
เฮ็ดจังไดเนี่ย
ไม่ใส่ปุ๋ยดูนตัว
ใส่ปุ๋ยหยัง
ใส่ใจตัว
ใส่ใส่ปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยกอกมันนี่ล่ะ
อยู่อยู่อยู่สวนผมปลูกมาสามปีครับคืบหนึ่งก็บ่ได้ เบิ่งป้าพินแล้วปลูกข้าวเดียวนะพี่ <laughs> นี่นะเบิ่ง นี่ครับบักกูดนะครับด้วยบักกูดจำเป็น
เดี๋ยวได้ปลูกมองไม่ให้
บักกูดจำเป็นมากนะครับสำหรับครัวไทยนะครับเด้อครัวไทยจำเป็นต้องมีบักใบบักกูดนะครับในการปรุงอาหารนะครับ
ต้นเลยเพียง เดี๋ยวได้ปลูกให้ไหม
สิ่งที่ขาดบ่ได้คือพวกบักกูดบักนาว พวกหมู่นี้นะครับตะไคร้ข่านะครับเด้อ เฮาควรมีไว้นะครับในสวนเฮานะครับหรือว่าในครัวเรือนเฮานะครับ เนี่ย ป้าพินเราขาดบ่ได้นะครับเราเราเป็นคนปลูกบักนาวงามพร้อมนะครับ ปลูกบักนาวปลูกบักกูดเป็นหน่วยเป็นต้นเบิดแต่ว่าของผมครับปลูกไว้สามปีแล้ว บ่ทันเห็นอยู่
กำลังเป็นเด้อ
อืมนี่บักนาวอีกเฮ็ดจังไดนี่บักนาวคืองามคักแท้นี่ ฮะ บักนาวเฮ็ดจังไดคืองามแท้ นี่ป้าพิน
ขึ้นไป
มันคือดกคักแท้เบิ่งพี่น้อง
น้ำใส่ดูดูเลย
อยู่นาปลูกมาสามปีครับเห็นแต่หน่วยน้อยๆหน่วยสิได้ลายขึ้นมานะครับ
คุณกอกคุณน่ะ มันวิกอกใส่ดูนะน้องบ่ค่อยได้ใส่
ฮะ โอ้ปุ๋ยคอก
น้องบ่ค่อยได้ใส่
นี่พี่น้องเบิ่ง มันเป็น
ปีนี้เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
ดินในหมู่บ้านนะครับพี่น้องแต่ว่าอยู่อยู่อยู่สวนเกษตรเริ่มเริ่มเริ่มเป็นดอกแล้วครับเป็นบักบักนาว
มันเริ่มแล้วใส่ปุ๋ยนะ
บักนาวไรเม็ดนะครับอยู่สวนผมก็เห็นหน่วยเลยล่ะพี่น้องมันก็ ค่อยๆใหญ่เนาะมันก็บ่ได้ไวปานใดดอก ของผมมันเป็นดินทรายแต่ดินในบ้านมันเป็นดินดีนะครับนี่เป็นดินในหมู่บ้านเฮานะครับ นี่ปลูกปลูกต้นหอมแต่ป้าพินผักชีบ่ปลูกเด้อ
โอ้ สิฝอยสิกินน่ะ
ผักชีฝอยปลูกเฮ็ดนานซ้ำเนี่ย
อืม
เจ้าสิกินแต่บักทั่วนั่นติ
ท่านนี่กินมา
ฮะ
กินได้มีว่า
หน้าหนาวกินแต่บักทั่วติกวางตุ้งกวางตุ้งบ่ปลูกติ
เอาหมักนะ
โอ้เอาที่มันเฮ็ดได้ไงผักชีเฮาก็เลยหว่านหว่านเอาเลยเนาะ
ที่กินที่ใส่ได้หลับ
เออ
อันนั้นน้องบ่มัก
กวางตุ้งมันก็กวางตุ้งมันก็
ตุ้งตุ้งบ่ค่อยกิน
โดนๆกินเนาะ แต่ว่าพวกผักชีพวกหอมนี่เฮา
เพียงนะ
เฮาเฮาลีเอวก็ได้เห็นบ่
เอามาใส่ครัว
อืม
ต้องไปหอมบักชี
อืม
ที่ใส่
นี่ครับบรรยากาศนะครับเด้อมาเที่ยวสวนป้าพินเนี่ยเบิ่งบักกูดเพิ่นพี่น้อง นี่นะบัดตะของนะคืบนึงยังบ่ทันพออยู่ เบิ่งเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้เข้าท่านะครับ สวนป้าพินนะครับ
น้อยไปไทยหนูหน่อย
อยู่ไสหนูอีกละ
ลูกกอกเลย
อยู่พุ่นอีกอะ
มันออกลูกนะ
หนูจะเลี้ยงหนูยัง
หนูนี่ล่ะหนูหนู
โอ้ยหมดแดงนะป้าพิน อืมพี่น้อง
แล้วเดี๋ยวยามาฉีดอยู่
หมดแดงหมดแดงจำกัดมันเนี่ยด้วยนี่
นู่นหนอยังอยากทวน
หอมเปรย์ หอมเปรย์หอมเปรย์ก็มีตัวนี้
ทวน อีกนิดหนัก
บักนาว บักนาวกับเจี๊ยบไปฝากเนี่ยบักนาวไหม
อุ่นในถุงพุ่น
นี่ไหม ไว้แต่คนหลัก
ล้วนไปเลยพุ่นในถุงนะ
นั่นแหละ
ว่าแต่หมุนก็มา
อืม
ล้วนเต็มอยู่
ปลูกให้เร็วๆได้จองตัวช่วงบ่ายที่ไปปลูกไผ่ให้เขาบักเตยไปตัดหญ้าแล้ว ช่วงบ่ายเขาไปปลูก
มือไปไถให้แล้วมือ
ปลูกไผ่ปลูก
ว่ามือแทนไปไถให้
ปลูกมะพร้าวน้ำหอมปลูกผักหวาน
มือไปไถให้ก็พรได้มือ
ผู้ใด
มืองานมาใส่
เอา
ไถให้ปวนเลย
คือบ่เอารถไถไง
บ่ประหยัด
โอ้ยรถไถไงแล้วก็แล้วดอก
บ่ไถขายหญ้าก่อน
บ่บ่ นี่ครับบรรยากาศ
บ่แม่นไถขายหญ้าก่อน เลยจงลง รถใหญ่เสียว
รถใหญ่ตัวดีไหม
บ่ไถนั่นก่อน
ไถหุดอ่ะ
เออไถคน
โอ
คนมันก็มาอ้ยู่อยู่ถ้า
ป้าพินเจ้ามาขายเดือทีแปลงนี่ บักสิบไรเจ้านี่
ขายรถได้ราคา
ได้ราคาเท่าไหร่สองหมื่น โอ้ยบ่ถึงงานหน่อยนะเอออีบุกนะป้าพินอีบุกอีบุกพาพี่น้องเขามาเบิ่งอีบุกก่อน
นี่ล้าน รุ่นนี้ล้านนึง
อีบุกนี่เป็นพันธุ์อีหยังนี่ ร้านพ่อใหญ่จงนั่นแหล้วร้านหนึ่ง นี่พี่น้องมาเบิ่งอีบุกแล้วนะครับ นี่ที่ที่ว่าปลูกอย่างยาก
บุกนี่แหละ โอ้ยผมปลูกปลูกน้ำฝนไม่ทั่ว
มันแจงแซ่บบ่ มันหลายอยู่เด้ป้าพินนะ
ตายเขาต้องปลูกน้ำนั่นแหละ
อืม
ลงเบ้าออกเลยโอ้ย้
โอ ยลมใส่เงาะนะ
เนาะไอ้ปูปูไป
มัดไว้เดี๋ยวให้พ่อใหญ่จงเอามัดไว้อีบุกเลยพี่น้องเด้อตัวนี้ หายากแล้วนะครับอีบุกแกงแซ่บนะครับนี่เขาแกงมันเนาะป้าพินใส่ใส่น้ำจากนางบ่
ไม่ นั่นไม่นั่งก็ได้
หลังจากมื้อเช้านะครับเด้อพี่น้องเด้อ ไปชมสวนป้าพินและสวนป้าพินมาปลูกต้นไม้ต่อนะครับตัวนี้นะครับ กำลังปลูกไผ่อยู่นะครับเด้อ ไผ่ไอ้บงหวานนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับเอาป้าพิน อือแก้เมื่อยก่อนเจ้า ไปไต่ฝนมาไหม นี่ครับ พอบ่ล่ะป้าพินไผ่เฮา นี่ครับเป็นไผ่บงหวานนะครับ ต่อจากแปลงนี้เลยเด้อครับเด้อ พอปลูกมันบ่ทันได้แล้วเที่ย หมู่อันขุมสามก็มีเด้อพินอยู่ข้างหน้าจักจักหลุมบุนี่ นี่ครับกำลังปลูกเพิ่มนะครับเด้อตัวนี้ นี่แหละ มื้อเช้าก็ไปแวะ เอื้อนป้าพินที่เราก็ นะครับสวนมาปลูกต้นไม้ไผ่ต่อเลยนะครับตัวนี้เป็นไผ่ ไผ่บงหวานเฮานะครับกับไผ่ ไผ่สามฤดูแล้วก็มีบ่กี่กอนะครับที่เป็นไผ่ไผ่ข้าวหลามเนี่ยครับพอได้แนวมันอยู่ครับพี่น้องเด้อไผ่ข้าวหลามมีอยู่หนึ่งสองสาม สี่ต้นนะครับไผ่ข้าวหลาม นี่ ไผ่ข้าวหลามเฮานะครับ นี่ เป็นไผ่ข้าวหลาม นี่ป้าป้าสายฝนไผ่ข้าวหลาม นี่ไผ่ไผ่ข้าวหลามมีอยู่สี่กอ ได้แนวอยู่ อีหยังอีกละ เอาก็เอาแนวมันตัว ไผ่ข้าวหลามนะพี่น้องนะตัวนี้นะครับ
ป้าหาอยู่เด้ป้าไฟนี่นะ
เอาหากับพ่ออยู่นี่เด้ เป็นไผ่ข้าวหลามนะครับเด้อตัวนี้
นี่น้องบัวแดงเห็นไหม
ไผ่ข้าวหลามมีอยู่สี่ต้นนะครับ เอามาหลายอยู่แต่ว่ามันได้เหลือซ้ำนี่แหละ มันตายแรงนะครับปลูกปลูกมาถึงยามมันก็ตายแรงสิพี่น้อง โอ้เอาคือยังฝนติตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ใช่ตัวนี้
เนี่ยปลาสายฝนนี่ไผ่ข้าวหลามอีกอันหนึ่ง มีอยู่สี่กอ นี่เด้ใบมันสิใหญ่กว่าเขาเด้เห็นว่าใบใบมันสิใหญ่กว่าเขาตัวเอาต้นเอานั่นออกให้มันเฮ็ดดีๆ นี่แหละแนวเขาสิได้อะ นี่หนึ่ง สองมีอยู่สี่กอนะบอกว่าไง ไผ่ข้าวหลามเขาเอาไว้แต่เฮ็ดข้าวหลามพี่น้องนี่แหละยามเพิ่นเกี่ยวข้าวใหม่ๆสิเขามีไว้ก็ดีนะครับพี่น้องเด้อ คือเขาสามารถเฮ็ดพันธุ์ขายก็ได้หรือเอาไว้ถ้ายังก็ไปใส่ฝนเผาข้าวหลามขายก็ได้เด้เนาะ
ข้าวหลาม
นั่นแหละพี่น้องนี่เป็นไผ่ข้าวหลามนะครับเด้ออันนี้เป็นศูนย์ศูนย์รวมรวมไผ่นะครับ ตรงนี้
เป็นแม่ค้าข้าวหลามมันมีใครสิ
อืม นี่แหละมีมีอยู่สี่กอนี่
ขยายไปหลาย
แล้วเขาจึงขยายไว้นะครับ นี่อนุรักษ์ไว้เลยเด้อใบเขาสิบ่คือกันไปใส่ฝน เจ้าเห็นมันหกเจ้าแลนใส่เลยเด้อบัดนี้นี่
โอ้ยเห็นแล้ว
มันเป็นไผ่ข้าวหลามรู้แล้วเนาะบัดนี้
หาอยู่นี่
รู้เออนั่นแหละนี่แหละอนุรักษ์มันไว้ ไผ่ข้าวหลามนะพี่น้องเด้อ
นี่จะอยู่
ไผ่สางมนไผ่ข้าวหลามไผ่สามฤดูไผ่กิมซุงไผ่บงหวานนะครับ ของเฮามี ประมาณจักชนิดละปะไทยบ่เนาะสี่สี่ชนิดห้าชนิดเลยเนาะ เนี่ยเฉพาะไผ่เฮานะครับเด้อ
หมุนเลย
ครับเออสางมนอีกตัวนึงนะครับอยู่พุ่น นี่แหละอันนี้ก็กำลังเสริมอีกประมาณ สามสิบต้นได้นะครับ ตัวนี้ สามสิบข้างหน้าเลยหลุมหนึ่งนะปะไทยพิน นี่แหละคือบริเวณที่เขาปลูกเพิ่มนะครับตรงนี้เป็นหญ้านะครับเด้อเป็นป่าหญ้านะครับแต่ว่าเขาเอาไผ่มาปลูกเพิ่มนะครับ แล้วก็ให้ให้ลูกให้หลานตัดหญ้านะครับ อยู่นะครับตอนนี้ตัดหญ้าตัดยูนะครับ ต้นไม้ต้นไหลเขาก็กำลัง ใหญ่นะครับเด้ออีกจักน้อยก็ได้เดิน อีกบ่กี่ปีนะครับเขาเขาจะได้ย่างแบบบ่ได้ตากแดดนะครับเด้อตรงนี้นะครับ แล้วก็สิมีเห็ดกินระหว่างทางพร้อมนะครับ ตรงนี้ ปีหน้าเขาสิลงเชื้อเห็ดนะครับ เป็นเชื้อเห็ดพวกไอ้ ไอ้นั่นนะครับ เห็ดละโงกนะครับเห็ดละโงกเหลืองนะครับเด้อเขาเสียมาลงนะครับวิธีการลงเขาก็ซื้อเชื้อเห็ดมาก่อนเสร็จแล้วเขาก็มาพรวนดินตรงบริเวณข้างนะพี่น้องเสร็จแล้วเขาก็โรยนะครับโรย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 เสร็จแล้วเขาเอาหญ้าคลุมปีต่อมาหรือปีฮื้อนะครับมันก็จะออกเห็ดละโงกให้เขานะครับ นี่ครับ จากการที่เขาได้ศึกษามานะครับเด้อแต่ จากมันสิออก หน่อยออกหลายก็บ่รู้นะครับแต่ว่าเขาสิเห็ด เห็ดหานะครับเด้อ มันเป็นเห็ดไอ้มันมันสิเป็นเนี่ยครับปึกพวกป่าไม้ยางนงยางนะต้นพะยุงเขานะครับ อีกต่อไปผมจะได้ยางบ่ต้องบ่ต้องตากแดดนะครับเด้อเพราะว่ามันได้เต็มไปด้วยนะครับอาหารแล้วก็พืชต่างๆนะครับกำลังตัดหญ้าตัดยูอยู่เด้อครับเด้อ บักทั่วบักเทียก็มีอยู่นะครับเด้อ เพราะว่าบางหันมันฝนตก ฝนตกดูมันบ่มีเวลาเฮาตัดหญ้านะครับมันตัดบ่ได้นะครับมื้อนี้เฮาก็ได้ลงมือเป็นมื้อแรกแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับเพราะว่าคิดว่าฝนสิมาปลายเดือนอยู่นะครับเด้อก็เลยปลูกไผ่ลัดลัดคอไปเลยนะครับ เป็นไผ่ผมเอาซื้อมาเป็นเดือนแล้วบ่ทันได้ปลูกมื้อนี้ก็เลยว่าสิปลูก ทั้งไผ่ทั้งไอ้บักพร้าวอัน บักพร้าวนั่นนะครับ บักบักพร้าวอิหยังก็คือปลาไสพินบักพร้าวกะทิโอ้ย เอื้อนยากเว้ย นี่ครับ เหลือกี่ต้นป้าสายพิน บู๊ยเบิดแล้วหมูเหลียเฮ็ดจังได ข้างหน้าพุ่นนาเอาไปปลูกอีกนะ นี่ครับ ต้นหนึ่งอะหวาอยู่หั่นนะ แล้วก็สิไปเอาไอ้ ต้นยางนามาจากต้นหนึ่ง ครับสิปลูกยางนานะครับเด้อปลูกมะพร้าวเสร็จก็ปลูกยางนาจากบ่หลายต้นดอก สิบยี่สิบต้นนะพี่น้องเด้อนะครับต้นนี้ ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว นี่ครับบรรยากาศยามแลงๆนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้แลงพี่น้องนี่เด้อปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ก็ต้องปลูกยามแลงนะครับเด้อบ่แม่นสิปลูกยามเช้าเด้อครับ ให้เฮาปลูกช่วงนี้แหละยามแลงเพราะว่ามันสิบ่ได้เจอแดดจ้านะครับ แล้วมันจะได้ไปพ้อหมอกยามมื้อคืนนะครับมันจะได้ต้นมันมันสิบ่ได้กระทบนะครับเพราะมันอ่อนแออยู่นะครับเด้อต้นไม้เฮาถ้าเฮาปลูกยามเช้าหรือยามเที่ยงนะครับ ให้เฮาปลูกนี่แหละครับ นี่แหละปลายฝนต้นหนาวนี่แหละพี่น้องเด้อเนี่ย แล้วก็ปลูกยามแลงจังซี่เลยนะครับเพื่อว่านี่มื้อนี้คิด ดินสิ้นเดือนเนี่ยอาจจะมีฝนลงมานะครับตัวนี้
ฝนตกทั้งนั้นแหละเก็บตรงแดงไปนั่นเลยนะ
นี่ บรรยากาศขนาดนะครับเด้อนะครับผมมื้อนี้ก็เดี๋ยวเอาไปซ้ำนี้ก่อนนะครับสิทำการปลูกต้นไม้ต่อนะครับ